สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสงขลานะครับ เพิ่นฝากขอโทษ เอฟ ซี ทางช่องมากครับผมเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนี่เลขเพิ่นบ่เข้าครับ เพิ่นว่างวดนี้สู้ต่อครับผมเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาหน่อยคู่มากครับผมเนาะน่าติดตามครับผม บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับผม ที่ให้แนวทางมากครับผมเนาะเพราะว่าครับผม เพิ่นอยู่กับช่องผมมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วครับผมเนาะเกือบ สาม ปีแล้วครับผม ขอบคุณขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ครับผมเนาะทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ อยากให้เลขเข้าครับผมเนาะก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามอยู่ครับผม ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขวิ่งสงขลาหรือว่าเลขลับสงขลาครับผมเนาะผมว่าเลขเพิ่นน่าติดตามครับผม เคยแตก สาม ตัว แตก สอง ตัวบ่อยมากครับผมเนาะก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดูเลขชุดนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะถามมาเยอะมากครับ นี่ครับ เลขล็อกกองฉลากครับ ได้ สอง ได้ แปด ห้า สอง ตรงๆครับ ได้ แปด ได้ แปด หก ห้า ตรงๆนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ ได้ ห้า ครับ ห้า หก สาม เลขออก สาม ห้า หก ครับ มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามให้หน่อยนะพหัสนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะเพราะว่าครับผมงวดที่แล้วนี่ผมได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ครับผมเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ได้ สอง แปด ห้า สอง ได้ แปด ได้ แปด หก ห้า ได้ ห้า ครับ ได้ ห้า หก สาม เลขออก สาม หก ห้า นะครับ เดี๋ยวผมได้มาแล้ว เดี๋ยวผมฝากฝากลงให้ เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้นะครับ ถ้าผมได้แล้วจะรีบนำมาลงให้เด้อครับผมเนาะกดแชร์กดติดตามเลยครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะถามมาว่าพหัสอย่าลืมไปตามปู่สามแปดให้หน่อยนะนี่ครับปู่สามแปดให้มาครับผมเนาะ หลักสิบครับผมเนาะ นี่ครับ หลักสิบมาที่ห้านะครับ หลักหน่วยมาที่หกครับ แต่ว่า ปูจับคู่ให้บ่เขาครับผมเนาะปูให้ที่นี่ครับ สามศูนย์สามห้าครับผมเพราะว่า งวดก่อนนั้นครับผมเนาะเลขออกครับผม แปดหกห้าใช่ไหม แล้วก็มาออก สามห้าหกครับ ทั้งหมดตัวเก้าครับผมเนาะเท่ากับว่าออกตัวเดิมนะครับ บอกคนมีคนให้ครับเนาะมีคนให้หาหกน้อยมากครับงวดนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปตามให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะสำหรับของปู่วัดแปด ปู่สามแปดไม่ใช่ปู่วัดแปด <laughs> ฟอร์พิษฟอร์ถูกครับผมนี่ครับ เอา โอเคครับผมเนาะมาดู ของอาจารย์ตีต่อดีกว่ามา นี่ครับ หลักหน่วยบนครับปีหกแปดยังไม่พลาดนะครับผมสังเกตเบิง หลักหน่วยบนสูตรนี้ครับผมเนาะ มีแม่สระบุรีใส่แล้วก็มีปูสามแปดใส่ครับผมเนาะในช่องผม แล้วก็มีอาจารย์ตีใส่ครับผมเนาะนี่ครับ แต่ว่า แม่สระบุรีมีสองสูตรครับผมเนาะแม่สระบุรีมีสองสูตรนะครับ ที่ว่า หลักหน่วยบนเดินดีครับผมเนาะพร้อมกันมากครับผมปีหกแปดยังบ่พลาดครับผมแม่สระบุรีครับเนาะนี่ครับ ผมลงคลิปไป มาดูของ นี่ก่อนอาจารย์ตีก่อนนี่ครับอาจารย์ตี เจ็ดแปดสองนะครับนี่ครับ แม่สระบุรีครับผมเนาะนี่ครับสองเจ็ดแปดครับเนาะนี่ครับเท่ากับเจ็ดแปดสองตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็แม่มีอีกสูตรหนึ่งครับเนาะแม่ว่าอีกสูตรหนึ่งก็ถือว่าปีหกแปดก็ยังพลาดขึ้นครับเนาะ ปีหกแปดก็ยังไม่พลาดเหมือนกันนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับมีหนึ่งมีสี่มีแปดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะมาเบิ่งเลขวิ่งสงขลาดีกว่าครับผม โอ้ลายใหญ่ห่าง เอฟ ซี ทั้งช่องจะเบื่อครับผม <laughs> อย่าว่ากันครับผมเนาะ เลขเพิ่งออกเองครับนี่ครับเลขวิ่งสงขลาให้มาครับผม เพิ่นโทรมาประมาณเที่ยงกว่าเมื่อกี้เองครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งสงขลาเพิ่นว่าพหัสอย่าลืมนะ ปล่อยต่อว่าเลยนะพี่รอดูอยู่นะนี่ครับผม บนครับวิ่งที่เจ็ดล่างครับวิ่งที่หนึ่งนะครับบนครับหนึ่งเก้าเจ็ด เม็ดเดียวครับชุดสามตัวครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเน้นที่หนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดบนนะครับล่างครับเด่นที่หนึ่งครับหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าครับผมเนาะเพิ่นว่า งวดนี้นะพหัสนะ พี่มั่นใจมากเลยว่างวดนี้เจ็ดจะมาครับผมเนาะเพราะว่า เจ็ดบ่มาโดนแล้วครับผมเนาะสำหรับเลขเจ็ดครับผม สำหรับเลขเจ็ดไม่มาโดนแล้วครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ บนครับ เด่นที่ เจ็ดนะครับ บนครับเด่นที่เจ็ดครับ ให้มาชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับหนึ่งเก้าเจ็ดครับ ตัดเล่นสองตัวครับมีหนึ่งเก้าครับ เก้าเจ็ดครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดบนนะครับส่วนล่างครับล่างครับผมเนาะ ล่างเด่นที่หนึ่งครับ ล่างครับ เด่นที่หนึ่งนะครับให้มาครับ นี่ครับหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ ก็ถือว่างวดนี้ให้มาหน่อยคู่มากครับผมเนาะ ปกติเพิ่นจะให้มาบนชุดสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็ล่างให้มาสองคู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าพหัสงวดนี้พี่มั่นใจมากนะจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ สิบหกทับเก้าทับหกแปดนะครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอเลขวิ่งสงขลานะครับ บนครับเด่นที่เจ็ดครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเม็ดเดียวครับล่าง เด่นที่หนึ่งครับหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ